สวัสดีค่ะคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านคะวันนี้จะพามาทำนายดวงชะตาตามตำราพรหมชาติไทยโบราณจะพามาเจาะลึกสำหรับชายหญิงที่ตกที่นั่งของคนคอขาดโดยจะมีหลักเกณฑ์การนับดังต่อไปนี้เจ้าของดวงชะตาเป็นชายนับหนึ่งตรงเจดีย์วนไปทางขวามือเจ้าของดวงชะตาเป็นหญิงนับหนึ่งตรงเจดีย์วนไปทางซ้ายมือจนครบอายุปัจจุบันแล้วมาฟังหลักคำทำนายตามตำราพรหมชาติสำหรับคนที่ตกที่นั่งของคนคอขาดนี้ได้ได้แก่ชายที่มีอายุ สิบห้า ปี สิบเจ็ด ปี สามสิบเก้า ปี ห้าสิบเอ็ด ปี หกสิบสาม ปี และหญิงที่มีอายุ สิบเอ็ด ปี ยี่สิบสาม ปี สามสิบห้า ปี สี่สิบเจ็ด ปี ห้าสิบเก้า ปี ทำนายว่าปีนี้เป็นปีแห่งข่าวเคราะห์หรือมีเกี่ยวกับเคราะห์ร้ายหรือกรรมให้ระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องร้ายเรื่องต้องถึงโลงถึงศาลระวังเกี่ยวกับปัญหาเรื่องร้ายระวังเรื่องทุกข์ร้อนใจหรือให้ระวังคนนำเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจมาให้ไม่จบไม่สิ้นมักจะเกิดขึ้นจากตัวเองหรือบุคคลภายนอกนำมาให้ก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ จะมีเรื่องต้องถึงโลงถึงศาลมีปากมีเสียงมีคดีความให้ระวังในช่วงของปีหรืออายุที่ตกที่นั่งของคนคอขาดให้ระวังสูญเสียทรัพย์สินเงินทองมากมายหรืออาจมีเกี่ยวกับอุบัติเหตุเหตุร้ายเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นกับตัวเองหรืออาจจะเกิดขึ้นกับบุคคลในครอบครัวซึ่งจะนำเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจเข้ามาให้มีเกณฑ์เลือดตกยางออกหรือมีปัญหาสุขภาพเจ็บป่วย ถึงขั้นนอนโรงพยาบาลถ้าไม่เกิดกับตัวเองอาจจะเป็นบุคคลในครอบครัวให้ระมัดระวังด้านความคิดให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ความใจร้อนระวังเกี่ยวกับเกณฑ์การที่มีปากเสียงทะเลาะไม่ว่าจะเป็นกับครอบครัวหรือบุคคลอื่นบุคคลภายนอกแต่ก็ยังจะพอประคับประคองไปได้และผ่านไปได้ด้วยดีเช่นกันนะคะเรื่องการงานยังคงตัวอยู่ไม่มีอะไรร้ายเรื่องเกี่ยวกับการค้าการขายอาจจะไม่ราบรื่นเท่าไรนักแต่ก็พอค้าขายได้พอมีอยู่พอมีกินไม่ถึงกับติดขัดหรือขัดสนอะไรมากมายไม่ว่าจะเป็นการค้าการขายการลงทุนปีนี้ให้ระวังในการลงทุนการลงทุนอย่าเพิ่งขยับขยายหรือเป็นการขยายธุรกิจใหญ่ดวงจะมีความเสี่ยงทางด้านการสูญเสียทรัพย์หรือการลงทุนอาจจะไม่ได้ผลตอบรับที่ดีเท่าไรนักและให้ระวังเกี่ยวกับอันตรายผู้อิจฉาริษยาคนคิดร้ายให้ระวังศัตรูคู่แข่งให้ระวังการสูญเสียทรัพย์สินเงินทองโดยใช่สาเหตุ ไม่ว่าจะเป็นคนรู้จักหรือว่าบุคคลในครอบครัวนำมาก็ให้ระมัดระวัง เคราะห์ร้ายอาจจะกลายเป็นดีก็ให้ระวังจากตัวเองหรือบุคคลในครอบครัวก็ให้ใจใจเย็นๆค่อยๆคิดค่อยๆแก้ปัญหาจุดนี้จะผ่านไปได้เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ตกที่นั่งของคนคอขาดในปีนี้จะมีเกณฑ์คราวเคราะห์หรือมีเรื่องมีปัญหามีเคราะห์ร้ายเข้ามาก็ให้ระมัดระวังนี่ก็คือสำหรับดวงชะตาของชายหญิงที่ตกที่นั่งของคนคอขาดนะคะมันทำบุญสร้างกุศลสะสมคุณงามความดีสะสมบุญสะสมบารมีนะคะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณค่ะ